จีฮาน
สวัสดี
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเล่นของเล่น
ที่ ตลาดอะไร ตลาดบัวทอง
อันนี้อยู่ห้องอะไรนะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มอากาศดีมากลมเย็นด้วย จีฮานชอบที่นี่มาก
ขึ้นไป ดาว
ไปแล้วไปแล้ว เด็กๆก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะมารวมตัวกันตรงนี้เพราะว่าจะมีของเล่นให้เด็กๆไว้ปล่อยพลัง นินหลบเดี๋ยวน้องไปกระแทก นิน
ทำเป็นอย่าง ลงบันได
ไม่ใช่แล้วลูก
นี่นะคะขึ้นฝั่งนู้นมาหนูเลยขึ้นฝั่งนี้แม่เลย
จีฮานระวังนะลูก
ไปเลย
จีฮานทำไมไม่คล่อมล่ะลูก
เดี๋ยวมันล้มจีฮาน
อันนี้คือท่าอะไรอะลูก จีฮานไม่ว่าคล่อมดีกว่าไหม ขึ้นไปคล่อมดีกว่าไหม นินช้าๆนิน จีฮานเล่นเสร็จให้พี่เขาเล่นด้วยนะลูก ไปสไลเดอร์ไหมจีฮาน อันนี้ว่างแล้วครับอันนี้ว่างแล้วครับ สนุกวะ นี่ระวังมันจะกระแทกกับน้องกระเด้งลง โอ้โอ้มึนหัวเหลือเกินสวัสดีจีฮาน สวัสดีจีฮาน ระวังหล่นนะเกาะไว้พอแล้วลูกพอแล้ว มีเพื่อนขอเล่นด้วย ไปไป เดี๋ยวให้เพื่อนเขานั่งดีๆอ้าว <laughs> ระวังหล่นนะ จีฮานจีฮานอย่าปล่อยมือนะ นินพอแล้วนินพอ ไปดูดิมีอะไรกินแล้วจะเต้นท่าอะไร <laughs> เดินไปยัง เล่นของเล่นเสร็จก็มาต่อ หาอะไรกินเลย ใครสบายดี
หนู
จีฮันซื้ออะไรมา ซื้ออะไรมาหนูถืออะไร กิฟต์เหรอกิฟต์รูปอะไร
ลูกหมีลูกหมี
หมี
ปลาตัว
หมีแค่แบร์
หมีเพนด้า
มั่ว จีฮันรออะไรลูก
ตาตาเหมือนกันดิ
<laughs>
ตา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 
อร่อยไหมลูก ต้องแบ่งกันเพราะว่าจีฮันกินไม่หมดใช่ปะ จีฮันซื้อจีฮันก็กินไม่หมดจีฮันแค่
น้ำมี่น้ำมี่
อะไรนะ
นี่ ไปจับข้างบนด้วย นี่ช่วยจับข้างบน มันจะหกนี่นิ่ง
กินไอติมเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนะลูกโอเคปะ จีฮันเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนะ โอเคไหม โอเค
นี่มันจะหกอย่าลืมกดติดตามช่องน้องเจียด้วยนะคะ
บายบาย <laughs> เอา บายบาย